สวัสดีค่ะพี่น้อง มาดูฟักทองยายอีทนะคะ เก็บได้แล้วค่ะ ถามเพื่อนมา เพื่อนเขาเคยปลูกฟักทอง ทุกปีค่ะ ว่าเวลาฟักทองแก่แล้วอะมันจะต้องดูยังไง แกบอกว่าให้เอาเล็บจิก ถ้าเล็บถ้าเล็บจิกไม่เข้าก็หมายความว่าฟักทองแก่แล้วค่ะ ก็ยายอีทก็คงจะเก็บได้แล้วค่ะ เพราะยายอีทมาสำรวจแล้วว่า โอเค คงจะเก็บได้แล้วค่ะ นี่หนึ่งลูกนะคะ สองลูกค่ะ สองลูก แล้วก็สามลูก สี่ลูก ห้าลูกค่ะ หกลูกค่ะ ไปดูต่อนะคะ เจ็ดลูกค่ะ ไปต่อค่ะ แปดลูกค่ะ มาดูค่ะนี่แปดลูก แปดลูกแล้วค่ะนี่แปดลูก แล้วก็มีลูกเล็กๆอีกนี่ค่ะ ลูกเล็กๆเก้าลูก เก้าลูก แล้วก็มีลูกเล็กๆอีกค่ะ สิบลูก <laughs> สิบลูกแล้วค่ะนี่สิบลูก สิบลูก สิบเอ็ดลูกค่ะ ลูกอันนี้ลูกก็ลูกใหญ่เหมือนเดิมค่ะนี่อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ค่ะดูเห็นไหม แล้วเดี๋ยวไปดูต่อนะคะ นี่ก็ข้าวโพดก็ อืม แก่แล้วล่ะค่ะ กินไม่ได้แล้วค่ะ จะเก็บไว้ทำพันธุ์ค่ะเนี่ย จะเก็บไว้ทำพันธุ์ เก็บเม็ดไว้ทำพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ทองมีอีกไหม ไปดูสิคะ เพราะเดือนตอนนี้ Danmark ก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ หนาวแล้ว หนาว นี่ดูค่ะ อันนี้อีกลูกหนึ่งค่ะ อุ้ยแอบอยู่ตรงนี้อีกลูกค่ะ เยอะค่ะ มีหลายลูกเยอะมากค่ะ แล้วก็ไปต่อนะคะว่ามีอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้วค่ะนะคะ หมดแล้วค่ะนี่ ก็มาสำรวจก็จะเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวประมาณอีกสักวันสองวันนี่ยายอีทก็จะเก็บแล้วนะคะ มาดูค่ะนี่ สวยๆค่ะนี่ นี่เห็นไหม เขาก็แห้งหมดแล้วค่ะ เขาก็เริ่มแห้งแล้วมันเริ่มหนาวแล้วค่ะ ที่ Danmark เริ่มหนาวแล้วค่ะ นี่ สวนหลังบ้านยายอีทนะคะ เนี่ย ก็จะรกหน่อยค่ะ รก ไม่รกหน่อยละเยอะเลยค่ะ มาดูต้นไอ้นี้สิคะนี่ ยายอิ้ดไม่ตัดเพราะว่าเห็นดอกมันสวยค่ะ มาดูดอกสิคะนี่ มาดูดอกเขานี่ ดอกเขามีแต่สวยๆค่ะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ดอกไม้นะคะ มันเป็น ต้นหญ้าค่ะ ต้นหญ้า เขาขึ้นมา ดูสิคะ เห็นมันสวยดีก็เลย ปล่อยให้มันรกก่อนค่ะ <laughs> มาดูค่ะนี่เนี่ยเนี่ยสองลูกเนี่ย ใหญ่มากค่ะนี่เนี่ยสองลูกเนี่ย มาดูอีกลูกเนี่ย เนี่ย เนี่ย สองลูกเนี่ยใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหม เนี่ยเก็บได้แล้วค่ะ เก็บได้แล้วเขาบอกเก็บได้แล้ว เขาบอกว่าถ้าเล็บจิกเข้าไปแล้วมันจิกไม่เข้าก็หมายความว่ามันแก่แล้วค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนมากเลยที่เขาบอกมา คลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ยายอิ้ดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ